จุดจบของคุณแม่นักปั๊มนะคะ การที่น้ำนมเยอะมากๆเนี่ยเวลาเราลดรอบปั๊มทีนึงมันก็จะทรมานมากๆ ด้วยความที่นมมันเยอะมากๆเวลาปั๊มทีนึงอะมันเหมือนพลังงานมันถูกสูบออกไปแล้วก็จะโรยแบบอ่อนเพลียปั๊มก็ปั๊มไม่ออกร่างกายแม่มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่มันจะเซตอะไรแบบนั้นได้อะเต้ามันแบบอักเสบหรือมีเลือดอย่างเงี้ยถ้าเลือดเกิน 20% ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ให้ทานแล้วนะคะเราได้ยาเป็นตัวช่วย
เออ
เพราะถ้าไม่ได้ยาเนี่ยสุดท้ายมันจะตันอีกเพราะมันจะผลิตนมเยอะมากๆโอเค วันนี้จะมาเล่าเรื่องจุดจบของคุณแม่นักปั๊มนะคะ นมแม่มันถึงทางตันแล้วเพราะว่านมตัน อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่ากวางเป็นคนนมเยอะมาก ปั๊มทีเนี่ยก็คือแบบ 16 ออนเป็นอย่างต่ำ ซึ่งเคล็ดลับนมเยอะเนี่ยแม่ๆก็ถามเข้ามาแบบ DM คือตอบไม่ทันอะที่ผ่านมาคือกรอะเทสด้วยตัวเองไอตัวเขาเรียกว่าอะไรผงบำรุงน้ำนมให้มีเยอะขึ้นข้นแล้วก็ได้ปริมาณที่แบบเพียงพอกับลูกอะหรือคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีน้ำนมอะไรเงี้ยกินของกรเสริมอะคิดว่าน่าจะเรียกได้ดีเพราะว่าอันนี้ก็คือเอาตัวเองเป็นหนูทดลองเลยปลอดภัยแน่นอนเพราะเจ้าแฝดก็โตเกินวัยด้วยแข็งแรงด้วยนะคะไม่ได้มีความผิดปกติอะไรทั้งที่เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดนะก็แปลว่าปลอดภัยแหละเพราะว่าตัวคนเองก็ลองเองการที่น้ำนมเยอะมากๆเนี่ยเวลาเราลดรอบปั๊มทีนึงมันก็จะทรมานมากๆไอ้จาก3เป็น4 4เป็น6 6เป็น8อย่างเงี้ยมันไม่ทรมานเท่าไหร่แต่จากทุก8ขยับเป็นทุก12ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห คือจริงๆแล้วอ่ะแม่บางคนก็จาก8อ่ะทุก8ขยับเป็นทุก9ขยับเป็นทุก10ค่อยๆฝึกนมให้มันแบบว่าตกรอบนิดหน่อยค่อยๆขยับทำให้นมมันแบบว่าหดลงบ้างหรือว่าแบบเวลาขยับรอบปั๊มเราไม่ค่อยทรมานมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ของกรก็คือไม่รู้ไม่มีความรู้ตรงนี้ก็คือจาก8กระโดดไป12เลยพอมันเป็นทุก12แล้วนมมันเต็มจนมันล้นมาจนเวลานวดน้ำนมอ่ะพี่เขาจะบอกว่าแบบเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองกรใต้รักแร้มันจะบวมไปด้วยเพราะว่ามันอักเสบมันแบบมันนมมันตันอยู่ข้างในอะไรเงี้ยปกติใช้มือบีบไล่ไล่ไล่อย่างเงี้ยก็คือจะแบบเหลือนมในเต้าน้อยที่สุดอะคือคำว่านมเกลี้ยงเต้ามันไม่มีจริงหรอกแต่ครั้งนี้อะไล่เท่าไหร่มันก็ยังมีก้อนแข็งๆอยู่ก็แบบเอาแล้วสงสัยจะตันมันปวดมากมันระบมมันแบบต้องกินพาราอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายมันก็จบด้วยการที่จะต้องใช้เข็มทิ่มทิ่มทิ่มเพราะว่ามันเริ่มจะตันเยอะทรมานมากปั๊มก็ปั๊มไม่ออกจากที่แบบปั๊มได้ข้างนึงอย่างเงี้ย8ออน9ออน10ออนมันเหลือแค่3ออนสุดท้ายเนี่ยจริงๆอ่ะก็คือว่าพี่ๆเขาก็แนะนำว่าก็ควรจะไปหาหมอนะเพื่อที่จะให้คุณหมอดูซิว่าต้องจ่ายยาไหมกลัวว่ามันจะเป็นฝีกลัวว่ามันจะติดเชื้อ
คือตอนเป็นฝีเนี่ย น้ำนมที่ออกมาจากช่วงนั้น ลูกก็กินไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ๆๆในช่วงที่แบบว่าเต้ามันแบบอักเสบหรือมีเลือดอย่างเงี้ยถ้าเลือดเกิน
เออ
20% ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ให้ทานแล้วนะก็บอกคุณหมอว่าไม่เป็นไรหนูไม่ซีเรียสเรื่องปั๊มทิ้งนะแต่ว่าขอให้มันแก้ไขปัญหาให้มันแบบเร็วที่สุดดีกว่าเพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันแบบกระทบการใช้ชีวิตแล้วแล้วก็อุ้มลูกก็ไม่ค่อยได้ด้วยรู้สึกไม่ค่อย
เออ
happy ออกไปข้างนอกก็ไม่มีความสุขมันแบบจิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างเงี้ยหมอจะให้ยาเป็นยาที่เอาไว้ลดฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ผลิตน้ำนมถ้าฮอร์โมนโปรแลคตินลดลงน้ำนมก็จะน้อยลงจนมันกลับเข้าสู่สภาวะปกติก็คือน้ำนมแห้งไปเลยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ก็กลับบ้านมาก็กินตอนกลางคืน ก่อนนอนตื่นมารู้สึกว่าfeel เหมือนเดินบนน้ำนะมีความลอยๆมึนๆแบบก้มหน้าแล้วเวียนเวียนหัวหน่อยก็คิดว่ายามันไม่ได้กัดกระเพาะมันก็กินได้สรุปว่ายาเนี่ย side effect มันมีอยู่แล้วแล้วยิ่งเราท้องว่างมันก็ทวีขึ้นไปเลยลุกขึ้นมารู้สึกว่าไม่ดีเลยอะแบบเหมือนจะวูบก็อุ้มพี่ลิลิกขึ้นมากำลังจะลงไปแล้วก็ต้องรีบวางเพราะรู้สึกว่าลูกกำลังจะหล่นรู้เลยว่ามันคือหน้าซีดแน่นอนตอนนี้อย่างเงี้ยก็เลยรีบพิมพ์หาพี่เป้พี่เป้ยังไม่อ่านโทรเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
แยกไม่ออกแล้วว่าหน้ามือกับหน้าเขาอะอะไรคือแบบซีดกว่ากันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้องกรเคยเป็นแบบนี้คือวันที่น้องกรไปวูบที่
โครงการหมู่บ้าน
ใช่เราเคยพาน้องกรแบบกะว่าจะไปหาบ้านใหม่ให้เด็กๆน้องกรเคยมีอาการแบบนี้ครั้งหนึ่งใช่แล้วก็ไปแอดมิดซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แบบว่าเป้ต้องแบบขึ้นไปทำงานบนสตูด้วยได้ไหมข้างล่าง
ตอนนั้นท้องอยู่ ตอนแรกจะโทรเลื่อนงานแล้วพาไปโรงพยาบาลแทน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แต่ว่าอาม่าบอกว่าถ้าสมมติไปโรงพยาบาลสภาพนี้นะแอดมิดแน่นอนแล้วงานทุกอย่างที่แบบอาทิตย์นี้เรามีงานอ่ะ
แล้วทีนี้โคตรยุ่ง
มันจะพังหมดเลยเพราะมีงานทุกวันเลยนะคะ
จะบอกกับทุกๆคนอย่างหนึ่งว่าแบบมันเป็นข้อดีและข้อเสียของคนที่นมเยอะเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าพอเรานมเยอะมากๆเงี้ยเมื่อเราจะหยุดมันมันก็จะทำร้ายเราเหมือนกันนะเอาจริงพูดถึง
จริงๆต้องบอกแบบนี้ คนที่นมเยอะอ่ะมันเป็นข้อดีอยู่แล้วเพราะว่าลูกจะได้กินนมแม่นานๆมีปริมาณนมแม่แบบสต็อกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เวลาจะลดรอบปั๊มอ่ะก็หาข้อมูลนิดนึงอย่าใจร้อนแบบก่อนคือแบบจากทุก8ไปทุก12ร่างกายแม่มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่มันจะเซตอะไรแบบนั้นได้อ่ะมันจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเราไปหักดิบแบบเหมือนเลิกบุหรี่เลิกเหล้าอะไรแบบนั้นมันไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาเขาด้วยนะคะไม่งั้นมันก็จะกลับมาทำร้ายเราแบบเนี้ยจริงๆอ่ะจะบอกว่าบ้านเรามีปัญหากันเรื่องปั๊มนมมาหลายรอบมากเลยแล้วก็คือทุกคนนะเป็นห่วงว่าแบบด้วยความที่นมมันเยอะมากๆเวลาปั๊มทีนึงอ่ะมันเหมือนพลังงานมันถูกสูบออกไปแล้วก็จะโรยแบบอ่อนเพลียง่วงแต่สุดท้ายก็รู้ว่าร่างกายมันก็ไม่ได้แบบสั่งได้ขนาดนั้นเราจะไปอยู่ดีก็แบบหยุดผลิตเดี๋ยวนี้ซึ่งพี่เป้ก็เข้าใจก็โอเคตอนนี้ก็คือเราได้ยาเป็นตัวช่วยเพราะถ้าไม่ได้ยาเนี่ยสุดท้ายมันจะตันอีกเพราะมันจะผลิตนมเยอะมากๆโอเคเราหยุดให้นมลูกไปเลยก็คือปั๊มทิ้งอย่างเดียวกินยาตอนนี้ก็นมลดมาเป็น10
ก็ใช่ก็ใช่
ออนเหมือนกันนะตอนนี้เหลือแค่มื้อละประมาณ8 ออนนะคะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปั๊มนมหรือการหยุดปั๊มนมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่ใช่
สมมติว่าเราแบบไปดู YouTube มาแล้วเห็นแบบคุณแม่คนเนี้ยเขาใช้วิธีนี้แล้วมัน work มันอาจจะไม่ได้ work สำหรับเราก็ได้หรือแบบบางทีที่เราคิดว่าเอ้ยเราเคยแบบถ่างรอบปั๊มออกมาแล้วร่างกายเราโอเคแต่นั่นอาจจะโอเคแค่เฉพาะแบบแค่ชั่วโมงนั้นเนี่ยการที่เราแก้ปัญหาแบบที่เราคิดว่ามันถูกมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องของเราก็ได้อะบางทีแบบร่างกายของเราอาจจะต้องการแบบใช้ยาช่วยไหมบางทีร่างกายของเราอาจจะต้องใช้วิธีการธรรมชาติเช่นการนวดเปิดท่อน้ำนมไหมคือมันมีหลายวิธีในการที่จะช่วยทำให้คุณไปถึงจุดหมายได้แต่ไม่ใช่ว่าเรามาคิดเอง อย่างบางคนที่แบบไม่มีความรู้อย่างเงี้ยสมมติไปหายามาทานเองที่จะลดตัวน้ำนมอย่างเงี้ย
อันตรายม
ใช่แล้วถ้าเผื่อดันไปเผลอเนี่ยสมมติว่าแบบปั๊มนมง่วงๆให้ลูกทานเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเรามาระวังแล้วก็ละเอียดหน่อยกับการจะเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ตัวเองแบบนี้เพราะมันส่งผลต่อชีวิตตัวเองมากๆ
ก เอาให้ลูกทานต่ออีก อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วกรวยปั๊มนมเนี่ยไซส์ของมันอะไม่ใช่ว่าวันที่เราแบบเพิ่งคลอดแล้วเราปั๊มทุก3ชั่วโมงอะเราใช้ไซส์หนึ่งแล้วพอแบบขยับมาจนทุก8ชั่วโมงทุก12ชั่วโมงแล้วเราจะใช้ไซส์เดิมอะมันไม่เสมอไปนะเพราะว่าอย่าคิดเป็นเรื่องทะลึ่งนะเวลาที่แบบเราปั๊มนมบ่อยๆอย่างเงี้ยหัวนมมันจะใหญ่ขึ้นเราก็จะต้องใช้กรวยไซส์ตามหัวนมแต่พอวันนึงที่เราปั๊มน้อยลงอะมันเหลือแค่วันละ2รอบ3รอบแบบนี้หัวนมมันก็หดตัวเล็กลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนกรวยไซส์ตามหัวนมด้วยนะถ้ายังแบบไปฝืนใช้ไซส์เดิมมันอาจจะทำให้ดูดน้ำนมได้ไม่ดีแล้วก็อาจจะทำให้หัวนมแบบถลอกเป็นแผลหรือว่ามันดูดลานนมเข้าไปด้วยเพราะว่าหัวนมมันเล็กลงอย่างนี้นะคะก็คุณแม่ก็วางแผนกันดีๆแล้วก็หาข้อมูลกันเยอะๆเน้นความสะอาดและปลอดภัยเป็นหลักและการปรึกษาหมอเยอะๆนะเพราะว่าหมอเนี่ยน่าจะรู้ดีที่สุดแล้วก็อย่าไปซีซัวกินยาเองอย่างที่พี่เป้บอกนะคะโอเคหลายๆคนถามเข้ามาใน DM เยอะมากว่าตอนนี้นมแม่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นก็ลงใน story ว่าแบบไปโรงพยาบาลมาเพราะว่านมมีปัญหาอย่างเงี้ยก็ดูในคลิปนี้ได้นะคะข้อมูลประมาณนี้